คลังสินค้าและที่ปลูกผักในบ้านของคุณ ถูกรบกวนด้วยหนูบ่อยครั้งสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานี้ ไม่ต้องใช้กับดักหนู ไม่ต้องใช้กรงจับหนู เพียงแค่ใช้เม็ดยากำจัดหนู ภายใน สาม วันสามารถกำจัดหนูได้อย่างสิ้นเชิง หนูไม่เพียงแต่มีพลังในการทำลาย แต่ยังมีความเสี่ยงในการแพร่กระจายโรค เพียงแค่นำเม็ดยานี้โรยในที่ที่หนูเดินผ่านบ่อย ซึ่งมีสารล่อหนู หนูเห็นแล้วจะกินอย่างแน่นอน มันเป็นตัวเลือกหลักสำหรับหนูสำหรับสุกรวัวแกะไก่เป็ดห่านแมว และสุนัขในบ้าน ทั้งหมดไม่มีอันตราย คุณสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ หลังจากหนูกินเม็ดยานี้จะสูญเสียน้ำ ไม่เน่าไม่เหม็นในบ้าน
เพียงแค่ สาม วัน คุณสามารถกำจัดหนูทั้งหมดในบ้านและฟาร์มของคุณ ยาหนูรุ่นใหม่นี้ มุ่งเป้าหมายเฉพาะหนู ไม่เป็นอันตรายต่อสุนัขและแมวเลี้ยงในบ้านของเรา รวมถึงสุกรวัวแกะไก่เป็ดและห่าน เหมาะสำหรับใช้ในบ้านและฟาร์มของเรา และวิธีการใช้งานก็ง่ายมาก มันเป็นเม็ด เพียงใช้ไม่กี่เม็ด วางที่หนูเดินผ่านบ่อยก็พอ และยาหนูมาตรฐานใหม่ของเรา มีการจดทะเบียนกับเว็บไซต์สารเคมีเกษตรของประเทศไทย ทุกถุงมี คิว อาร์ Code ท้ายสุด เราสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ได้ด้วยตัวเอง ทุกคนสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ และหนูที่กินยาจะตายเพราะการสูญเสียน้ำ หนูจะรู้สึกกระหายน้ำ ดังนั้น โดยทั่วไปหนูจะตายขณะออกไปหาน้ำ ไม่ตายที่บ้านหรือฟาร์ม
และตอนนี้มีการขายโดยโรงงานโดยตรง สองร้อย ออเดอร์แรก ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง หากต้องการเพื่อนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง กำจัดหนูทั้งหมดในบ้านของคุณ ทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน เราสัญญาหากไม่มีผลจะคืนเงินฟรี